สวัสดีจ้าสวนธัญญารัตน์และปริชาจ้าพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้ละสิพามาเฮ็ดเมนูอีสานบ้านๆจ้า เป็นเมนูแมงเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นแมงแคงค้อจ้า อยู่นำต้นค้อเด้อจ้าพี่น้องต้นค้อหรือ หมักค้อที่เอามากินส้มล่ะจ้า ที่หน่วยเหลืองๆแกะออกมาแล้วหน่วยเหลืองๆอะจ้าพี่น้อง เผื่อบางคนเพิ่นบ่รู้จักจ้า แต่น้อยๆ เคยไปหาเก็บนำต้นจ้ามันสิเหี่ยวใส่มือ แล้วก็มือก็สิแดงๆนะจ้า แต่ตอนนี้ต้นค้อหายากจ้าบ่มี ต้องได้ซื้อเพิ่นเอาจ้า อันนี้2 ขีด8บ่แม่น80 บาท200 บาทจ้าพี่น้อง มื้อนี้เราสิพามาก้อยใส่บักม่วงเด้อจ้า มีผู้ใดเคยกินบ่จ้า ก่อนสิเบิ่งคลิปรัดฝากจักหน้อยจ้าพี่น้อง ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์รัดนำเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเราสิ หาแนวกินดีๆแปลกๆมาพาเฮ็ดจ้าอาหารอีสานบ้านๆนำแมงแคงค้อไปล้างกันเด้อจ้าพี่น้อง ก่อนเฮาสิเฮ็ด อัน แนวกินหรือว่าเอาไปเฮ็ดอย่างอื่นจ้าพี่น้องเฮาก็นำแมงแคงค้อมาล้างก่อนจ้า ได้หลายอยู่เด้อจ้า200 บาท ฉีดน้ำผ่านๆนี่แหละจ้าพี่น้องบ่ต้องล้างหยังมากมาย เพราะว่าเขาอยู่ทั้งต้นไม้ หลังจากนำมาล้างแล้วจ้าพี่น้องขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิมาเด็ดปีกออกจ้า หอมหอมเด้อจ้าแมงแคงค้อ มันสิอยู่นำใต้ต้นค้อแหมจ้านำมัน ต้นค้ออ่อน เห็นตั้งแต่น้อยๆดอกจ้า ถ้ามีต้นค้อพากันไปหาแมงแคงค้อโลด ตอนนี้ต้นค้ออยู่นาก็บ่มีแล้วจ้าพี่น้อง มีอยู่ต้นหนึ่ง เป็นของนาน้องชาย เด็ดปีกออกจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง ไผพ้ออยู่ตลาดก็ซื้อ อันมาลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า มันสิมีกลิ่นหอมคักจ้า เด็ดปีกก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ใช้เวลาโดนอยู่ หลังจากเด็ดปีกแล้วจ้าพี่น้อง กว่าจะแล้วจ้า หลายโตอยู่ 200 บาทก็คุ้มอยู่จ้าพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปเราก็สินำไปคั่วเด้อจ้าบัดนี้ นำมาคั่วจ้า ใส่ไฟกลางๆจ้าพี่น้อง บ่ต้องปรุงรสหยังเด้อจ้า คั่วให้เขาสุกซื่อๆ ที่จริงก็กินดิบได้เด้อจ้าพี่น้อง ตั้งแต่น้อยๆก็กินแต่ดิบละจ้า แต่ว่าก็แนะนำให้เฮ็ดสุกเนาะ เพราะว่าอันนี้เขาก็อยู่เทิงต้นไม้จ้า แต่น้อยๆไปหานำต้นค้อมามันก็มีบ่หลายเนาะจ้า เด็กน้อย ได้มาก็โมมกับโลดจ้าพี่น้อง หอมหอม แต่ว่าเหี่ยวมันนี่สิลวกเด้อจ้า ถืกตาบ่ได้แสบ พอละจ้าพี่น้อง คั่วประมาณ 1 ถึง 2 นาทีนี่ล่ะจ้า หลังจากเราคั่วแมงแคงค้อเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง เราก็สินำบักม่วงไปฝานเด้อจ้า บักม่วงที่ใช้ก็คือเป็นบักม่วงแก้วเด้อจ้าพี่น้อง ค่อยแซ่บ หรือผู้ใดมีบักม่วงบ่ายโบกก็เอามาใส่ได้จ้า แซ่บคือกัน บักม่วงน้อยบ้านเฮาล่ะจ้า เดี๋ยวบักม่วงไปล้างแล้วก็ไปฝานกันเด้อจ้าพี่น้อง บักม่วงรัดฝานประมาณสองหน่วยเด้อจ้าพี่น้อง ขึ้นอยู่กับความมักจ้า ถ้าผู้ใดมักส้มก็ใส่หลายจ้า สิมีบักม่วงที่ฝานแล้ว แล้วก็มีหอมแดง ต้นหอมซอยเด้อจ้า เครื่องมีส่ำนี้ล่ะ เครื่องพร้อมแล้วเราก็สินำแมงแคงค้อมาตำจ้าพี่น้อง หลายอยู่เด้อจ้าพี่น้อง 200 200 แล้วแบ่งได้สองเมนูจ้า อีกเมนูหนึ่งรัดเฮ็ดตำแจ่ว มีวิธีทำในช่องคือกันเด้อจ้า ตำสิแหลกๆพู้นล่ะจ้าพี่น้อง เพราะว่าหัวมันแข็ง หัวแมงแคงค้อเขาแข็ง ไข่ก็มีจ้า แหลกแล้วจ้า ต่อไปเฮาก็สิปรุงเครื่องจ้าพี่น้อง พริกป่นจ้า เผ็ดตามใจชอบเจ้าของ บักม่วงที่เฮาฝานไว้ล่ะจ้า หอมแดงซอย <coughs> เว้าบ่ออกพี่น้อง หอมแดงซอยจ้า ผงนัวจ้า ข้าวคั่วจ้าพี่น้อง น้ำปลาร้าจ้า หยอดไปจักหน่อยก่อนจ้าพี่น้อง หาบ่พอดีเฮาค่อยใส่ใหม่ เสร็จแล้วก็ตำให้เข้ากันจ้า หอมคักเด้อจ้าพี่น้อง คือกันกับอันก้อยจักจั่นล่ะจ้าพี่น้อง แต่ว่าแมงแคงค้อมันสิมีรสหอม จักจั่นน่ะมันสิซื่อๆ อยู่ จักจั่นก็หน้านี้ล่ะจ้า เข้ากันแล้วเฮาก็ซิมรสจ้าพี่น้อง ของรัฐพอดีคักจ้าพี่น้อง หอมหอม สุดท้ายจ้า หอมซอย เรียบร้อยจ้าพี่น้อง กับข้าวเช้ามื้อนี้ จัดจานพร้อมเสิร์ฟจ้า มาเด้อจ้า กินนำกันจ้า แซ่บคัก เรียบร้อยจ้าพี่น้อง พร้อมกินจ้า กับข้าวเช้านี้ แซ่บคักจ้า หอมหอมแมงแคงค้อพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยกินไปลองเบิ่งเด้อจ้า หอมกว่าแมงดาอีกจ้าพี่น้อง อธิบายบ่ถูก สิมีรสชาติหอมมันแล้วก็เปรี้ยวของบักม่วงจ้าพี่น้อง เฮาคั่วแล้วเฮาเอามาซิมเบิ่ง มันก็สิมีรสชาติมันแล้วก็หอม กินเล่นก็แซ่บเด้อจ้า เสียอย่างเดียวก็คือเปลือกเขาแข็งซื่อๆจ้าพี่น้อง แต่ว่าก็แคลเซียมกินโลดจ้าพี่น้อง ประโยชน์ แมงมีประโยชน์หลาย สำหรับคลิปนี้รัฐก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง ถ้ามักก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์รัฐนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าล่ะจ้า เดี๋ยวสิหาคลิปดีๆมาฝากอีก ส่วนมากคลิปรัฐนี่ ช่องรัฐสิเน้นเป็นอาหารป่าเด้อจ้า อาหารหายาก ผู้ใดติดตามไว้บ่มีผิดหวังจ้า เดี๋ยวสิหาแนวแปลกๆมาเฮ็ดให้เบิ่ง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆรวยๆสุขคนจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันจ้า สวัสดีจ้า